สล็อตยกย่องสปิริตนักสู้ของทีม หลังปล่อยหมัดน็อกดับฝันนิวคาสเซิล อาร์เน่สล็อตยกย่องสปิริตนักสู้ของลูกทีม หลังปล่อยหมัดน็อกดับฝันการคัมแบ็กของนิวคาสเซิลในช่วงท้ายเกม เกมนี้หงส์แดงขึ้นนำนิวคาสเซิลที่เหลือ สิบ คนไปก่อนถึง สองศูนย์ และทำท่าว่าจะชนะสบายๆ แต่เจ้าบ้านกลับสู้จนตีเสมอได้สำเร็จ ก่อนที่ริจินารีเอ็นกูโมฮาตัวสำรองวัย สิบหก ปี จะมาซัดประตูชัยสุดดราม่า หลังเกม สล็อตยอมรับว่าทีมโชคดี แต่ก็ชี้ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าคุณภาพด้านฟุตบอลในเกมนี้คือสปิริตนักสู้ที่ทีมแสดงออกมา เขากล่าวว่า การจะบุกมาชนะที่นี่ได้ คุณต้องมีสปิริตที่จะต่อสู้ในสนามที่กดดัน และเป็นปรปักษ์เช่นนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราแสดงให้เห็นในวันนี้ สล็อตยอมรับว่าเกมนี้โกลาหลวุ่นวาย จนทำให้เขานึกถึงเกมที่เคยเจอมาเพียงครั้งเดียวในอังกฤษ มันให้ความรู้สึกคุ้นเคยกับผม นั่นคือเกมเยือนเอเวอร์ตันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ที่ซึ่งมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย มันโกลาหลไปหมด เขาทิ้งท้ายว่า การยืนหยัดสู้ในบรรยากาศที่น่าเหลือเชื่อเช่นนี้ได้ มีค่าสำหรับผมมากกว่าการชนะขาดลอย สี่ต่อศูนย์ หรือ ห้าต่อศูนย์ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงสปิริตที่จำเป็นสำหรับการลุ้นแชมป์
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ